สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า ซานุกข่าน ตอน สามเกลอหัวโล้น ตอนที่2ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลาเช้ามากๆ หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันต่อเลยดีกว่า นายจอมทะเลนยืดหน้าอกขึ้นในท่าเบ่ง เพื่อให้สมกับเป็นผู้ที่มีความรู้แตกฉานในภาษาบาลี และนิกรก็เอื้อนเป็นร่ายยาวแบบเวสสันดรชาดก พ่อลุงเอ๋ย อันว่าภาษาบาลีมาคดมาโค้ง สั้นสกฤตมีดพระ ตูข้าย่อมเชี่ยวชาญนัก เรียนรอบรู้แลมหลัก มักค้นคว้าหาเหตุผลและหลักฐาน ซาคูนิกธรรมนั้น ตัวของล้านจะเอื้อนเอ่ย เฉลยความไปตามตรง แปลว่าซาคูน้ำกะทิ อย่าไล่ลงนาลุงค่า โคซังเง แปลว่าข้าวซังเง ที่จีนเร่ร้องขาย อัปปรามาตัง ที่ตังมาตัง มาตังที่กูจะนัง เอาปลาร่ามาตั้ง ที่ตั้งไม่ตั้ง ตั้งที่กูจะนั่ง สาธุ อายุวันโน สุขังพลังสตัง ร่างอันบอบบางของนิกรขมำไปข้างหน้าและล้มลงด้วยแรงส่งของเท้า ซึ่งไม่อาจจะทราบได้ว่าเป็นเท้าของใครแน่ เพราะมีด้วยกันไม่ต่ำกว่า2หรือ3เท้า ชายชราผู้มีนามว่าชัยทัศน์หัวเราะชอบใจ ซานุข่านทรงพระสวนงอหาย เจ้าคุณปัจจนึกลงลูกคอเอิกเอิก เจ้าแห้วกับการิมได้แต่อมยิ้มไม่กล้าหัวเราะ นิกรลุกขึ้นด้วยความลำบากยากเย็นและร้องครางเบาๆน่าสงสาร ใครถีบกูขอให้ตกเขาตาย พลกับด็อกเตอร์ดิเรกและเสียงวนต่างสะดุ้งเฮือกพร้อมๆกัน ชายชราตรงเข้ามาช่วยปัดฝุ่นตามเสื้อกางเกงของนิกร แล้วพูดพลางหัวเราะพลาง ภาษาบาลีของหลานแน่มาก ดูเหมือนศรีธนญชัยเคยโต้ตอบกับพระสงฆ์อินเดียรูปหนึ่งที่เดินทางไปประเทศไทยในสมัยนั้น นิกรยิ้มแห้งๆ ใช่แล้วลุง ผมอ่านเรื่องศรีธนญชัยจำได้ ก็เลยเอามาสู้กับลุง เป็นอันว่าลุงแพ้ผมแล้วนะ ชายชราหัวเราะ แพ้แน่นอนป่อหลานชาย เก่งอย่างนี้ใครจะไปสู้ได้ คณะพักสีสหายได้เข้ามาห้อมล้อมชยทัศน์ชายชราผู้เป็นหัวหน้าชาวบ้านบนเขานี้ มีการไต่ถามทุกสุข การทำมาหากิน จนตลอดดินฟ้าอากาศ ชายชราได้ให้คำแนะนำอันเป็นประโยชน์ในการไต่เขาอย่างมากมาย สักครู่หนึ่ง ชยทัศน์ก็พาทุกคนไปหาท่านโยคีโยควิบูลย์ซึ่งจำศีลภาวนาในท่านั่งขัดสมาธิอยู่ใต้ต้นโพหน้าร้านตัดผมแห่งหนึ่ง และช่างตัดผมคนนั้นก็คือนายเทนสิงห์หนุ่มเนปาลนักปีนป่ายภูเขาฝีมือเยี่ยมนั่นเอง ชยทัศน์ชายชราผู้มีอัธยาศัย พาซานุกข่านและสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึก เจ้าแห้วและการิม ตรงเข้ามายังโคนต้นโพ ทุกคนแลเห็นร่างอันผอมกระหร่องของโยควิบูลโยคี นั่งบริกรรมหรือเข้าฌานอยู่บนฐานอิฐโคนต้นโพนั้น ท่านผู้วิเศษนุ่งผ้าเตี่ยวผืนเล็กๆเพียงชิ้นเดียว หนวดเครารุงรัง ขาวโพลง ที่คอสวมลูกประคำเม็ดขนาดมะขามป้อม ข้างๆตัวโยคีมีเครื่องใช้ไม้สอยเพียง 2-3 ชิ้น และเบื้องหน้าของโยคีมีไม้ไผ่เหมือนกับเตียงนอนขนาดใหญ่ ชยทัศน์เชิญให้ซานุกข่านกับเจ้าคุณปัจจนึกและสี่สหายนั่งรวมกันบนแคร่ไม้ไผ่นั้น ส่วนเจ้าแห้วกับการิมเลี่ยงไปนั่งบนก้อนหินห่างจากแคร่เล็กน้อย ท่านพูดภาษาไทยได้ไหมครับคุณลุง พลกล่าวถามหัวหน้าชาวไร่ ชยทัศน์หันมายิ้มให้นายพัชราภรณ์ ได้ครับ ท่านพูดได้ทุกภาษา ใครพูดภาษาอะไรกับท่าน ท่านก็โต้ตอบด้วยภาษานั้น ทั้งนี้ก็เพราะท่านเป็นผู้รอบรู้ด้วยญาณวิถีของท่าน โดยไม่ต้องเสียเวลาเล่าเรียน พวกฝรั่งทุกรายที่มาหาโยคะวิบูลย์ล้วนแต่ตื่นเต้นแปลกใจไปตามกัน ใครติดขัดเรื่องอะไรถามท่าน ท่านตอบได้ทั้งนั้น แม้แต่สูตรปรมาณูท่านก็รู้ เลขที่คิดยากๆใช้เวลาทำร่วมชั่วโมง ท่านโยคีให้คำตอบเพียงวินาทีเดียวเท่านั้น พออ่านโจทย์จบ ท่านก็ให้คำตอบทันที อะไรที่มองไม่เห็น ท่านก็มองเห็นและตอบได้ ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต บ่อน้ำเล็กๆ แทบเท้าท่าน คือบ่อวิเศษ ดร.ดิเรกรู้สึกสนใจอย่างยิ่ง เขาคิดอยากจะลองภูมิท่านมหาโยคีผู้นี้ โดยตั้งคำถามในวิชาแพทย์หรือวิทยาศาสตร์ ถ้าท่านตอบได้โดยถูกต้อง เขาก็จะเคารพนับถือฝากตัวเป็นสานุศิษย์ ท่านมหาราชาซานุกข่านรับสั่งกับชัยทัศน์ว่า
ท่านกำลังสวดมนต์ภาวนานี่นะชัยทัศน์ ทำยังไงพวกเราถึงจะได้คุยกับท่านล่ะ
ชยทัศน์เข้าไปทรุดตัวนั่งบนฐานอิฐรอบต้นโพ แล้วร้องเรียกท่านมหาโยคีเบาๆโยควิบูลย์พูดพึมพำกับชยทัศน์ ชายชรารับทราบแล้วลุกขึ้นเดินมาหาคณะพักสี่สหาย
ขอให้อดใจอีกสัก10 นาทีเถอะครับ ท่านกำลังภาวนามนต์อีก3 บทเท่านั้น โยคะวิบูลย์จะพูดคุยกับใครได้ก็หมายความว่า ท่านสวดมนต์ภาวนาเสร็จสิ้นแล้ว การสวดมนต์ครั้งหนึ่งใช้เวลา2 ชั่วโมง และสวดวันละ6 ครั้ง นอกนั้นเป็นเวลากินนอนและพักผ่อน
นิกรมองเข้าไปในร้านตัดผม เขามองเห็นช่างตัดผมคนหนึ่งยืนเมียงมองอยู่หน้าร้านจึงกล่าวถามชายชราทันที คุณลุงครับนั่นเทนสิงห์นักไต่เขาใช่ไหมครับ หัวหน้าชาวไร่มองตามสายตานิกร
ถูกแล้วพ่อหลานชาย นี่แหละนักไต่เขาที่จิ้งจกยอมแพ้ เทนสิงไต่เขาโดยไม่ต้องใช้เชือก ภูเขาตรงไหนลาดชันเขาวิ่งจูดเดียวถึงยอด จิ้งจกไต่ข้างฝาได้ยังไงเทนสิงก็ไต่ได้อย่างนั้น
พูดจบชายชราก็ร้องตะโกนเรียกเจ้าหนุ่มเนปาลซึ่งมีรูปร่างสูงใหญ่ท่าทางสดชื่นรื่นเริงตลอดเวลา เทนสิงห์เดินเข้ามาหา ชยทัศน์ลุกขึ้นแนะนำเทนสิงห์ให้รู้จักกับซานุกข่านและคณะพรรคสี่สหายโดยทั่วหน้ากัน องค์ซานุกข่านทำหน้าที่เป็นล่ามช่วยแปลให้ ซึ่งความจริงเทนสิงห์พูดภาษาไทยได้ดี แต่เขามีหัวชาตินิยมอย่างรุนแรง เขาถือว่า ภาษาอินเดียเป็นภาษาที่ดีที่สุดและไพเราะที่สุดในโลก เขายอมรับว่าเขาพูดภาษาอังกฤษได้ดีแต่เขาไม่ชอบพูด ชายหนุ่มเนปาลผู้มีรูปร่างสูงใหญ่และองอาจ ได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องการไต่ไปสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์ของท่านเซอร์เอ็ดมันด์ฮิลลารี ซึ่งเขาเป็นผู้นำทาง เขาว่าการปีนเขาไม่ใช่ของสนุก ถ้าพลาดพลั้งนิดเดียวก็จะกลายสภาพเป็นเต่า คือกระดูกออกนอกเนื้อ ยอดเอเวอเรสต์นั้นมีความลาดชันมาก การไต่เขาต้องใช้ความมานะพยายามอย่างยิ่งยวด และต้องระมัดระวังตัวทุกขณะ อุปสรรคของนักไต่เขาก็คือหิมะ ซึ่งทำให้หินหน้าผาลื่น อย่างไรก็ตามเทนสิงห์ได้กล่าวคำอวยพรขอให้นักไต่เขาคณะนี้ประสบความสำเร็จผลเหมือนกับคณะของท่านเซอร์เอ็ดมันด์ฮิลลารี เขาสนทนากับท่านมหาราชาซานุกข่านอย่างคล่องแคล่วแต่นอบน้อม องค์ซานุกข่านได้แปลให้คณะพรรคสี่สหายฟังตลอดเวลา แล้วซานุขานก็รับสั่งกับคณะพรรคสี่สหายว่า
เทนสิงห์เขาบอกว่าอีกครึ่งชั่วโมงกว่าท่านโยคีจึงจะลืมตาขึ้นสนทนาด้วย เขาขอถือโอกาสนี้เชิญให้ทุกคนตัดผมเพื่อทดลองฝีมือของเขา เขาขอร้องให้อุดหนุนเขาบ้าง เพราะอย่างน้อยก็เป็นนักไต่เขาด้วยกัน เทนสิงห์ว่าพวกชาวไร่หรือชาวเขาที่นี่ไม่นิยมตัดผม บางคน5 ปีถึงจะตัดผมสักครั้ง ที่เขาตั้งร้านตัดผมที่นี่ก็เพราะทวราเป็นถิ่นกำเนิดของเขา เจ้าคุณลองฝีมือเทนสิงห์หน่อยดีไหม ฉันคิดว่าเขาคงตัดผมได้สวยมาก
เจ้าคุณปัจจนึกยิ้มแห้งๆ
กระหม่อมไม่เคยตัดผมเลยฝ่าบาท นานๆก็เอามีดโกนกันตรงจรและตีนผมเสียนิดหน่อย
ซานุขานทรงพระสวนหือหือหันมาทางนิกร
ตัดผมเสียหน่อยสิคุณนิกร เทนสิงห์เขาบอกว่าเขาจะตัดให้สวยที่สุดและถูกใจที่สุด
นิกรยกมือลูบท้ายทอยของเขา ดีเหมือนกันกระหม่อม กระหม่อมตั้งใจจะตัดผมมาหลายวันแล้วแต่ไม่มีเวลาว่าง จะกลับไปตัดเมืองไทยก็พอดีผมยาวแค่ตะตุ่ม ดีไม่ดีคนเขาจะคิดว่าขุนแผนเพิ่งออกจากคุก กิมหงวนพูดเสริมขึ้น แกตัดกันก็ตัดเหมือนกัน กันไม่ใครสนใจกับท่านโยคีเท่าใดนักหรอก เข้าไปนั่งคุยกันในร้านตัดผมดีกว่า เทนสิงห์เขาพูดภาษาอังกฤษได้ กันอยากจะคุยกับเขาเพื่อศึกษาหาความรู้ในเรื่องไต่เขา เทนสิงห์คงจะให้คำแนะนำอันเป็นประโยชน์แก่เราไม่น้อย บางทีกันจะชวนเทนสิงห์ไปด้วย รู้สึกว่าเจ้าการิมมันอยู่ข้างจะคุยโม้สักหน่อย ครั้นแล้วสองสหายก็ถอดเครื่องหลังและสัมภาระอันรุงรังออกวางไว้ นิกรกล่าวกับพลและด็อกเตอร์ดิเรกว่า แกสองคนไม่ตัดผมบ้างเหรอ
โน
ด็อกเตอร์ดิเรกตอบ
กันจะกลับไปตัดที่กรุงเทพ แกไปตัดกันเถอะ กันจะคุยกับท่านโยควิบูลย์อีกครึ่งชั่วโมงถ้าท่านไม่ลืมตาขึ้นกันจะเอามือจี้เอวท่าน ท่านรำคาญหนักเข้าก็จะลืมตาขึ้นเอง
เซียงหวนหันไปพูดกับเทนสิงห์โดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลาง ไปสิเทนสิงห์ เราสองคนจะให้แกตัดผมให้เรา ไม่จำเป็นต้องตัดให้สวยงามอะไรหรอก อีกสักครู่ใหญ่ๆเราจะออกเดินทางแล้ว เทนสิงห์เจ้าหนุ่มนักไต่เขาก้มศีรษะโค้งคำนับเสียงหวนและนิกรอย่างพี่นอบพี่เทา ซึ่งคนแขกนั้นเป็นผู้ที่มีมารยาทดีมาก
เชิญครับ ผมจะให้บริการให้เป็นที่ถูกใจคุณทั้งสองทีเดียว ผมคิดว่าถ้าพวกคุณได้คุยกับท่านโยคีโยควิบูลย์แล้ว คงไม่ยอมไปง่ายๆหรอกครับ เพียงแต่ท่านโยคีแสดงปาฏิหาริย์ให้ดูนิดหน่อย พวกคุณก็จะตื่นเต้นประหลาดใจที่สุด ไปคุยกันที่ร้านผมเถอะครับ
และนักไต่เขาแชมเปี้ยนก็พากิมหงวนกับนายจอมทะเลนไปที่ร้านตัดผมของเขา ซึ่งสภาพของร้านตัดผมร้านนี้พอๆกับร้านตัดผมตามศาลาวัดในกรุงเทพ มีเก้าอี้สำหรับนั่งตัดเพียงเก้าอี้เดียว มีกระจกเก่าและชำรุดเพียงบานเดียว และมีเก้าอี้ยาวสำหรับนั่งพักผ่อนอีกหนึ่งตัว นิกรเดินขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้สำหรับตัดผม ส่วนเสียงหวนทรุดตัวนั่งบนม้ายาว เทนสิงห์นำแมกกาซีนอเมริกาฉบับหนึ่งเอามาส่งให้กิมหงวน
อ่านหนังสือนี่ไปพลางๆนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง เท่าที่คุณทั้งสองได้มาตัดผมที่ร้านของผม กลับไปเมืองไทยแล้วก็ช่วยโฆษณาให้ผมด้วยนะครับว่า เทนสิงห์นักไต่ภูเขาและนักสำรวจขั้วโลกใต้ ขณะนี้เป็นช่างตัดผมอยู่ที่ทวาราบนไหล่เขาหิมาลัยของประเทศเนปาล
อาเสี่ยยิ้มให้เทนสิงห์ เจ้าหนุ่มนักไต่เขาเดินไปหยิบผ้าคลุมกันเปื้อนซึ่งพาดไว้บนราวข้างโต๊ะเครื่องแป้ง เขาฮัมเพลงเบาๆถือผ้าขาวผืนนั้นกลับมาหานิกร อีกครั้งหนึ่งที่เขาก้มศีรษะโค้งคำนับนายจอมทะเลนแล้วกล่าวคำขอโทษ เจ้าหนุ่มเนปาลยกผ้าคลุมกันเปื้อนห่มตัวนิกรและใช้ไม้หนีบผ้าหนีบไว้ นิกรนั่งสลึมสลือ พอเทนสิงห์เอื้อมมือหยิบตะไคร้ปัตตาเลี่ยน นิกรก็สับประงกอ้าปากหวอน้ำลายไหลยืด
ประทานโทษครับ
เทนสิงห์กล่าวเป็นภาษาฮินดู
ผมคิดว่าท่านควรจะโกนผมเสียดีกว่าเพื่อท่านจะได้ไม่ต้องกังวลในเรื่องผมระหว่างที่ท่านไต่เขา
นิกรฟังภาษาฮินดูไม่ออกก็พยักหน้าหงึกหงึก เทนสิงห์เริ่มลงมืออุปสมบทนายจอมทะเลนทันที เขายกตะไคร้ปัตตาเลี่ยนขึ้นทาบท้ายทอย ขึ้นมากลางศีรษะ แลเห็นขาวเวอร์เหมือนกับทางวิ่งของเครื่องบินที่มองในระยะสูง นิกรยิ้มเล็กน้อยแล้วเคี้ยวปากจับจับ ปล่อยให้เทนสิงห์ไถศีรษะของเขา เส้นผมอันดำขลับหมดไปเป็นแถบๆเพียงครู่เดียวนิกรก็หัวโล้นปราศจากเส้นผมแม้แต่เส้นเดียว เขากรนเสียงสนั่นลั่นร้าน เทนสิงห์เอียงคอซ้ายขวาขยับปัตตาเลี่ยนแกรกแกรก เสียงหวนเงยหน้าขึ้นจากแมกกาซีนเล่มนั้นเพื่อจะดูว่านิกรตัดผมไปได้แค่ไหนแล้ว พอแลเห็นนายจอมทะเลนหัวโล้นอาเสียก็เย็นวาบไปหมดทั้งตัว ตายห่า กิมหงวนอุทานเป็นภาษาไทยแล้ววางหนังสือเล่มนั้นพรวดพราดลุกขึ้น แล้วส่งภาษาอังกฤษถามเทนสิงห์ด้วยเสียงอันดัง
อะไรกันเทนสิงห์นี่เพื่อนของกันจะอุปสมบทอยู่ที่นี่หรือยังไง
เทนสิงห์นักไต่เขาตัวยงยิ้มให้กิมหงวนแล้วกล่าวตอบอย่างนอบน้อม
ก่อนที่ผมจะเริ่มลงมือตัดผมให้เพื่อนของคุณ ผมได้ปรารภกับเขาว่าเพื่อให้สะดวกในการปีนป่ายเขา โดยไม่ต้องกังวลถึงผม ควรจะโกนหัวเสียดีไหม สุภาพบุรุษเพื่อนของคุณพยักหน้าเห็นพ้องด้วย ผมก็โกนศีรษะให้เขาสิครับ
อาเสียกลืนน้ำลายเอือกมองดูนิกรด้วยความขบขันระคนกับความสงสาร นายจอมทะเล้นคงนั่งสับประงกงึกงึกอย่างสบายใจ แล้วอาเสียก็หันมาถามเทนสิงห์ช่างตัดผมมือเยี่ยมของทวาราตำบลนี้ ที่เรียกว่ามือเยี่ยมก็เพราะมีช่างตัดผมเพียงคนเดียว
แกพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนของฉันอย่างนั้นเหรอ
เจ้าหนุ่มเนปาลสั่นศีรษะ
มิได้ครับผมปรารภเป็นภาษาฮินดู
กิมหงวนทำคอย่น
พุทโธเพื่อนของกันและพวกเรารู้ภาษาฮินดูเมื่อไหร่เล่า รู้คำเดียวกาโฮแปลว่าไปไหน
คราวนี้เทนสิงห์หน้าซีดเผือดกลัวว่านิกรจะบริการหมากและแว่นให้เขา ถ้าหากว่าตื่นขึ้นมาแลเห็นศีรษะโลนเลี่ยนเช่นนี้
โอ้ได้โปรดเถอะครับ
เขาพูดภาษาไทยกับเสียงหวนอย่างชัดเจน
ผมยอมรับว่าผมผิดไปแล้วด้วยความเข้าใจผิด คิดว่าเพื่อนของคุณรู้ภาษาฮินดูของผม
กิมหงวนหน้าตื่นจ้องมองดูเทนสิงห์อย่างแปลกใจ
แกพูดภาษาไทยได้ ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับผมเกิดเมืองไทยนี่ครับ บิดาผมตั้งร้านขายผ้าอยู่ที่ตลาดบางรัก งั้นเหรอ ครับ พอผมอายุได้20 ปี พ่อผมส่งผมกลับเนปาลเพราะกลัวว่าผมจะต้องเป็นทหาร ผมรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยเป็นอย่างดีเจ้าครับอาเซีย
กิมหงวนยิ้มแห้งๆ แล้วทำไมทีแรกแกไม่บอกเราว่าแกเกิดที่เมืองไทยและรู้ภาษาไทย
โธ่เพื่อนกันหัวโล้นไปแล้ว มองดูคล้ายๆกับพ่อนาค นั่นน่ะสิครับผมจะทำยังไงดี ประเดี๋ยวตื่นขึ้นมาก็จะเดือดดาลเตะปากผมเข้าให้เท่านั้น
คราวนี้อาเสียหัวเราะงอหาย
<laughs> ไม่ทำหรอก พวกเราทุกคนเป็นคนมีอารมณ์ขันคลึกครื้นรื่นเริงกันเสมอ อย่างที่เรียกว่าโลกนี้เป็นของเรา ไอ้กรมันรู้ดีว่าถึงมันจะโกรธกันยังไงหัวมันก็โล้นไปแล้ว
เจ้าหนุ่มเนปาลถอนหายใจหนักๆแล้วยกมือไหว้กิมหงวน
ถ้าจะมีการเตะปากกันขึ้นแล้วก็อาเสียต้องช่วยผมนะครับ
กิมหงวนพยักหน้ารับรอง
เอามีดโกนโกนหัวไอ้กรเสียให้เกลี้ยงสิ เอาให้เกลี้ยงเหมือนลูกปิงปองเลย โกนเถอะประเดี๋ยวแกจะได้รีบตัดผมให้กัน แต่อย่าโกนหัวนะเว้ย ขืนโกนหัวกันแล้วก็เป็นล่อกันแหลกไปเลย
เทนสิงชะโงกตัวไปที่โต๊ะเครื่องแป้งวางตะไคร้ปัตตาเลี่ยนลงบนโต๊ะหยิบแปรงจุ่มน้ำและทาสบู่ แล้วหยิบมีดโกนอันคมกริบขึ้นมา เจ้าหนุ่มนักไต่เขายกแปรงทาศีรษะอันโลนเลี่ยนของนิกรจนทั่ว และเขาก็โกนศีรษะนิกรให้เรียบร้อย นิกรกรนเสียงสนั่นหวั่นไหว นายจอมทะเลนรู้สึกตัวตื่นขึ้นเมื่อได้ยินเสียงอาเซียขานหน้าข้างๆเขา พ่อนาคเอ๋ย อันว่าคุณบิดรมารดานั้นยิ่งใหญ่กว่าขุนเขา เหลือที่จะหยิบยกเอาพระคุณท่านมาสาธยาย เมื่อพ่อนาคยังเล็กเป็นเด็กชายไร้เดียงสา ทั้งบิดามารดาช่วยกันเฮกล่อมถนอมขวัญ นิกรค่อยๆลืมตาขึ้นมองดูโลก เขามองเห็นตัวของเขาเองปรากฏอยู่ในกระจกเงาบานนั้น และนิกรก็หันมาถามอาเซียอย่างสลึมสลือ หน้าใครวะหงวน หน้าคล้ายๆกันวะ พูดจบนิกรก็สะดุ้งมองดูกระจกอีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกบอกตัวเองว่า ภาพที่ปรากฏในกระจกเงา ชายหนุ่มหัวโล้นห่มผ้าขาวหรือผ้าคลุมกันเปื้อนนั้น แท้จริงก็คือเขานั่นเอง โอ้ย นิกรร้องสุดเสียงยกมือขวาขึ้นคลำศีรษะตนเอง ตายแล้วคุณพ่อคุณแม่ช่วยลูกด้วย โธ่ไม่ได้คิดที่จะบวชเลยเสือกโกนหัวทำไม ตายแน่กู ขืนออกไปจากร้านนี้หมาฟัดตายแน่ อาเสียหัวเราะงอหาย ส่วนเทนสิงถอยไปยืนข้างฝาห้อง ถือมีดโกนกระชับมั่น ถ้าหากว่านิกรเตะเขาแบบมวยไทย เขาก็จะยกมีดโกนขึ้นรับแข้งหรือรับเท้าของนิกรอย่างฉับพลัน มันไม่ใช่ความผิดของเทนสิงหรอกไอ้กร เขาถามว่าโกนหัวให้เกลี้ยงดีไหมเพื่อจะได้ไม่ต้องกังวลในเรื่องผม แกเสือกพยักหน้าเขาก็เข้าใจว่าแกตกลงใจให้เขาโกนหัวให้แกนะสิ นิกรโมโหจนหัวเราะ จะไปรู้หรอวะ เล่นพูดภาษาแขกนี่ว่า กันคิดว่าเขาถามว่าตัดทรงเดิมใช่ไหม กันพยักหน้านะสิ เทนสิงวางมีดโกนลงบนโต๊ะอย่างโล่งใจ และยกมือไหว้นายจอมทะเลนเป็นการรับผิด ยกโทษให้ผมเถอะครับคุณ มันเป็นเรื่องที่ผมเข้าใจผิดจริงๆ แต่อากาศร้อนอ้าวอย่างเงี้ยโกนเสียก็ดีเหมือนกันนะครับ นิกรอ้าปากหวอ แน่ แกพูดไทยได้นี่หว่า พูดได้ชัดเจนเหมือนกับคนไทยทีเดียว กิมหงวนพูดเสริมขึ้น เขาเล่าให้กันฟังว่าเขาเกิดที่เมืองไทย พ่อของเขาตั้งร้านขายผ้าอยู่ที่บางรักเขาถึงพูดไทยได้ดี นิกรจุปากแล้วยกมือเกาศีรษะ อย่างนี้แย่เว้ยน้องชาย ควรจะพูดไทยกับเราตั้งแต่ตอนแรกที่ถูกแนะนำให้รู้จักกัน ให้ดิ้นตายเถอะวะ ถ้าไม่คิดว่าเป็นนักไต่เขาที่มีชื่อเสียงกันเป็นเตะปากแน่นอน เล่นกล่อนกระบาลกันอย่างนี้ใครบ้างไม่โกรธ เทนสิงกลั้นหัวเราะแทบแย่
ยกโทษให้ผมสักครั้งเถอะครับ ผมเสียใจจริงๆโกนคิ้วดีไหมครับ ไม่เอาเว้ย
นิกรตวาดแวดแล้วก้าวลงจากเก้าอี้ตัดผม
ว้า กลับไปบ้านเมียจำไม่ได้จะทำยังไง แกต้องรับผิดชอบนะเทนสิง
หนุ่มเนปาลหัวเราะคิก
ผมรับรองว่าจำได้ครับเพราะกลิ่นตัวคุณผิดกว่าผู้ชายอื่นๆ ธรรมดาผู้หญิงแม้อยู่ในที่มืดก็จำผัวของหล่อนได้
คราวนี้นิกรยิ้มออกมาได้
เออเห็นจะจริงว่ะ แต่ว่ากลิ่นตัวของกันไม่มีหรอกมีแต่กลิ่นจักแร้
เทนสิงอดหัวเราะไม่ได้
<laughs> เขาเรียกรักแร้ไม่ใช่หรอครับ
พูดพลางแก้ผ้ากันเปื้อนออกจากตัวนิกรแล้วนำไปสลัดหน้าร้าน นายจอมทะเลนหันมองดูอาเสียกิมหงวน ต่างฝ่ายต่างยิ้มให้กัน อาเสียยกมือขวาลูบคลำศีรษะนิกรแล้วกล่าวว่า
หัวแกทุยดีนี่หว่ามิน่าแกถึงฉลาดมาก ไปนั่งรอกันที่ไม้ยาวนั่นสิ อ่านหนังสือลุกฆ่าเวลาไปพลางๆ การตัดผมอย่างช้าเพียง10 นาทีเท่านั้น เล็มตีนผมนิดหน่อยก็พอแล้ว กันอยากแค่หูและนวดหน้ามากกว่า เวลาช่างตัดผมเขาแค่หูให้กันกันมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก มันดีพิลึก นอนหลับสบายไปเลย
เทนสิงเดินเข้ามาหาสองสหาย กิมหงวนก้าวขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ตัดผม หนุ่มเนปาลจัดแจงห่อผ้ากันเปื้อนให้และใช้ไม้หนีบผ้ากลัดผ้าตามเคย นิกรล้วงกระเป๋าหยิบบุหรี่ไม้ขีดออกมาจุดสูบมวนหนึ่งแล้วหยิบแมกกาซีนรายเดือนขึ้นมาพลิกดูรูปด้วยความสนใจ
อาเซียตัดผมทรงเดิมนะครับ
เทนสิงถามกิมหงวน เสียงหวนโบกมือ
เรื่องตัดผมไว้ทีหลังแค่ขี้หูและนวดหน้าให้กันก่อน นวดหน้า นวดด้วยตะพดหรือยังไงครับ
อาเสียสะดุ้ง
นวดด้วยเครื่องไฟฟ้าเว้ย นวดด้วยตะพดหน้าตาจะได้แหกพูดเป็นบ้า
เทนสิงหัวเราะแบบคนหน้าเป็น
<laughs> ที่นี่มันมีไฟฟ้าเมื่อไหร่ล่ะครับ บริการของผมมีแต่ตัดผมแคะหูและล้างตาเท่านั้น
กิมหงวนพยักหน้า
อย่างนั้นแคะหูอย่างเดียวแล้วก็ตัดผม สำหรับผมเล็มตีนผมเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ผมก็ยังสั้นอยู่ ครับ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  ผมจะบริการอาเซียให้ดีที่สุด นานๆได้พบคนไทยทีผมดีใจเหลือเกินครับ เหมือนกับได้พบพี่น้อง
พูดพลางเทนสิงก็ค่อยๆกระดกเก้าอี้ให้เอนลงไปเพื่อจะทำการแคะหูกิมหงวน เขาเอื้อมมือหยิบเครื่องมือแคะหูมาจากโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆแล้วยกม้าสี่เหลี่ยมตัวหนึ่งมาตั้งข้างกิมหงวน เทนสิงทรุดลงนั่งเก้าอี้ม้าตัวนั้น สักครู่ก็เริ่มต้นแคะหูให้อาเสียทันที กิมหงวนทำปากเบี้ยวปากบูดด้วยความสบาย บางทีก็สูดน้ำลายยืดบางทีก็ทำปากจูเอียงคอหลบเครื่องมือแคะหู
โอ้ย <laughs> อร่อยจังเว้ย
อาเซียร้องลั่น เทนสิงจุปากดุอาเซีย
เดี๋ยวครับนอนนิ่งๆ ก้อนเบ้อเริ่มเชียวครับสีแดงซะด้วย ขนาดเกือบเท่าก้นบุหรี่ ผมพยายามแซะออกมาให้ได้ เฮ้ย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 
กิมหงวนเอตโร
ที่แกว่าน่ะมันแก้วหูไม่ใช่ขี้หูหรอก ขืนแคะออกมากันคงต้องหูหนวกตลอดชีวิต
เจ้าหนุ่มเนปาลพยายามจ้องมองดูก้อนเนื้อสีแดงที่ก้นรูหูของเสียงหวน และเขาก็เห็นพ้องด้วยว่ามันคือแก้วหูหาใช่ขี้หูไม่ เขานั่งตัวตรงพยายามแคะขี้หูให้กิมหงวนอย่างตั้งอกตั้งใจ ขณะนี้นิกรนั่งสับประงกอยู่บนม้ายาวตัวนั้น ทั้งปากยังคาบบุหรี่อยู่ ในที่สุดก็ปล่อยบุหรี่ครึ่งมวนหลุดจากปาก เวลาผ่านพ้นไปเกือบ10 นาที การแคะหูทั้งสองข้างก็เสร็จเรียบร้อย กิมหงวนนอนหลับสนิท เทนสิงลุกขึ้นยืนยกม้าสี่เหลี่ยมไปเก็บแล้วกระดกเก้าอี้ตัดผมขึ้น อาเสียหารู้สึกตัวไม่ในตาทั้งสองหลับพริ้ม เทนสิงใช้พับแตะแป้งและนำมาตบตีนผมอาเซียจนกระทั่งจอนหูทั้งสองข้าง เขาวางพัฟไว้บนโต๊ะแล้วหยิบตะไคร้ปัตตาเลี่ยนขึ้นมา
อาเซียครับ ฮะ
เสียงหวนขานรับทั้งๆที่หลับตา
เอาทรงไหนแน่ครับ
อาเซียอยู่ในสภาพครึ่งหลับครึ่งตื่น เมื่อถูกถามเช่นนี้จึงตอบอย่างตัดบทว่า
ตามใจแก
เทนสิงยิ้มเล็กน้อย
ถ้าอย่างนั้นตัดแบบฮินดูนิยมนะครับ กลับไปเมืองไทยจะได้เป็นอนุสรณ์แห่งการมาเที่ยวอินเดียและเนปาล อาเซียครับ ฮะ ตัดอย่างว่านะครับ เอาปัตตาเลี่ยนไถให้สั้นเหลือเซนติเมตรเดียว กลางศีรษะเอาไว้หางหนู เอาอย่างนี้นะครับ
เพราะความง่วงและความสบายอาเซียจึงตอบสั้นๆ
เอา
เทนสิงขยับตะไคร้ปัตตาเลี่ยน 2-3 ทีแล้วเริ่มต้นตัดผมให้อาเซีย เพียงครู่เดียวผมอันดกดำและหยิกหยักศกเล็กน้อยตามธรรมชาติก็เฮี้ยนเกลียน เหลือตรงกลางอยู่หนึ่งปอยยาวประมาณคืบเศษแบบทรงหางหนู ซึ่งแขกฮินดูบางพวกนิยมตัดทรงนี้ และการตัดผมแบบนี้ไม่ต้องใช้มีดโกนกันสำคัญที่หางหนูกลางกระบาลเท่านั้น เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ